สวัสดีครับ มื้อนี้บ่ได้ถ่ายควายลงนะครับ แต่มื้อนี้มีมาฝากครับ ขออนุญาตไลฟ์สดแล้วกันครับ ปกติบ่ค่อยไลฟ์สดนะครับ มีที่เด็ดมานะครับ ใส่ลูกฟ้าประทาน นี่ครับ จักเดือนครับเนี่ย
10กว่าสิฮอด11แล้วครับ
10 เดือนกว่าๆครับนี่บ่ทันถ่ายอยู่เพิ่นซุ่มไว้ เพิ่นซุ่มไว้ก่อนครับ ปั้นก่อน ปั้นก่อน มื้อนี้ก็มาขึ้นบ้านใหม่ครับ บ้านไผ่น้องแพมไอ้ติวครับ เลยบ่ได้ถ่ายควายนะครับ ถ่ายแต่ขึ้นงานบ้านเมื่อยแต่ควายยังมีอยู่นะครับ ควายยังมีอยู่
กล้วยหลายอยู่ครับ
เดี๋ยวหลังจากนี้นะครับ หลังจากงานแล้วนะครับ ขึ้นบ้านเรียบร้อยนะครับเขาสิมาเปิดควาย นะครับเขาสิมาเปิดแบ่งคือเก่านะครับ
หน้าเขาใหญ่
เด็ดมากครับตัวนี้ โอ้โห สวัสดีทั้ง6ท่านครับ เอาเบิ้งด้านข้างได้ติว เขาบ่ได้ถ่ายควายที่มื้อนี้เราก็ บ่มีควายลงนะครับบ่มีคลิปควายลงนะครับสำหรับ FC ที่รอชมนะครับมื้อนี้บ่มีนะครับ
ติดของ
มื้อนี้ผมมาขึ้นบ้านใหม่นะครับ อ่ะนี่ให้เบิ้งไลฟ์สดเรากันแล้วครับนี่สวัสดีทั้ง4ท่านครับ นี่ ลูกฟ้าประทานครับ ความอ่างความลึกนี่ ต้องให้เลยครับนี่อ่างลึกมากเราเรื่อง หน้าเขา นี่ครับ หน้าเขาทางเขาดีมากครับ เพิ่นซุ่มไปครับบ่ทันได้เคยถ่ายเลย บ่ทันได้เคยถ่ายเลยครับเดือนกว่าครับเพิ่นได้มาเดือนกว่าบ่เคยถ่ายเลยครับ บ่เคยถ่ายเลยเพราะว่าเพิ่นยากเรื่อง เฮ็ดเรือนเสร็จแล้วก็ขึ้นบ้านใหม่นะครับ
เขานี่ใหญ่แฮง
เลยบ่มีควายมาฝากเลยครับประมาณเดือนหนึ่งครับน้องแพมก็ไอ้ติวครับแต่ว่าตัวนี้เด็ดมากครับเด็ดมาก สายประกวดควายงามควายหยักได้เลย
ครับ
ควายงามควายหยักได้เลย
ทางเขาปานลุงเพชรเลยทางเขา
หันว่าผู้ว่าก็สิว่าไปทางพุ่นล่ะ
ครับใหญ่เขาใหญ่แฮง
เอาหยางบนให้เบิ่งจักบาทหน่อย ขอเบิ่งท้ายเบิ่งตากล้องมักนะครับตัวนี้มักมากเลยครับ เดี๋ยวเฮาสิมีราคามาฝากเลยนะครับมื้อนี้ ถึงเฮาสิบ่มีคลิปเต็มนะครับให้เบิ่งตรงไลฟ์สดเลยครับ เบิ่งตรงท้ายครับ ท้ายเปิดกว้างครับ ควายน้อยนะครับท้ายเปิดกว้างครับกว้างบนกว้างล่างเงาหางใหญ่ ผู้หางยาวเลยคอเรายืนดีครับยืนดียืนเป็น โอ้อายุควายส่ำนี้ก็ถือว่ามาดีมากๆแล้วครับ สูงประมาณใดติว
136นี่แหละครับ
โอ
36 37นะครับ
้ ถือว่ามาดีมากครับ ถือว่ามาดีมาก นี่เป็นอีกหนึ่งตัวนะครับ ที่บ่ทันเคยถ่ายเลยนะครับ ที่บ่ทันเคยถ่ายเลยของน้องแพมนะครับบ่ทันเคยถ่ายเลยนะครับเอาเบื้องด้านข้างนะครับ ถือว่าประกวดได้ทั้งควายงามควายยักษ์นะครับ เพราะว่าเบิ้งลำเนื้อลำคิงเพิ่นเลยครับ ควายน้อย ควายน้อยครับ เบิ้งลำตัวเป็นสี่เหลี่ยมเลย ลึกมากนะครับ กระดูกแข้งขาใหญ่ผู้ใดสนใจมื้อนี้เดี๋ยวเฮาสิก็ถือว่าถ่ายตัวเดียวนี่แหละครับ ส่วนตัวอื่นก็มีนะครับ ตัวอื่นยังมีอยู่ ถือว่าถ่ายตัวเดียวให้มาฝาก FC เฮาเลยเพราะมื้อนี้เฮาขึ้นบ้านใหม่เฮาแทบจะบ่ได้ถ่ายคลิปเลยบ่ได้ถ่ายคลิปควายเลยล่ะครับมื้อนี้ไอ้ติวฝากเบอร์โทรแหน่
064
ครับ
243
ครับ
8531ครับ
นี่ครับ สนใจก็ทักมาเบอร์น้องแพมคือเก่า
ครับผม
เบอร์นี้แหละครับทักมาทั้งเฟซน้องแพมคือกัน
ครับ
แล้วก็ขอรูปไปเบิ่งนะครับ ขอรายละเอียดต่างๆนะครับ แบ่งเท่าไหร่ไอ้ติว ขอราคาเลยแล้วกัน ช่องเขาต้องขอราคาเลย
ตัวนี้เปิดไว้อยู่350,000ครับ
350,000 บาท ควายงามบวกควายยักษ์
ครับ
ยักษ์แน่นอนครับตัวนี้
รับประกันยักษ์แน่นอน
ยักษ์แน่นอนครับ เบิ่งรถทางเขากันจักเดือนก่อยติว
10จะเข้า11ครับ
เอาตีว่า11 เดือน
11 แล้วครับ
11 เดือน
ครับ
11 เดือนครับ ลูกฟ้าประทาน เด็ดมาก ตัวนี้ต้องยอมเพิ่นแหละครับ
ว่าสิซุ่มไว้ให้เพิ่นอ้วนก่อนค่อยสิออกไปยาก
ผมบ่เคยถ่ายเลยนะครับ ตัวนี้บ่เคยถ่ายเลย มาขึ้นบ้านใหม่มื้อนี้มารับเอาตรงๆ มารับงานถ่ายภาพขึ้นบ้านใหม่ไอติวกับน้องแพมกะเสร็จงานเรียบร้อยครับเสร็จงานเรียบร้อยแขกกลับบ้านเรียบร้อยเฮาก็ต้องมีควายมาฝากเพราะเฮามีควายได้มื้อนี้ก็มีหนึ่งลูกฟ้าประทานแล้วก็มียังบ่ยังทั้งพุ่นอีกบ่
ยังครับ ลูกไข่มุก ลูกเพชรสยามครับ
ลูกไข่มุกลูกเพชรสยามยังนะครับ
ครับ
จังใดก็ทักมาหาน้องแพมได้ ผู้ใดมีเฟซมีเบอร์โทรน้องแพมทักมาครับ หรือจะเอาสายประกวดควายงามบวกควายยักษ์ตัวนี้ครับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกบ้านแปดตัวครับนี่ครับเอาไอ้บักอหย่างกับเพชรหรือชัยตัวไหนตัวนั้นบ่
ครับใหญ่ไว้บ่ครับใหญ่เรา
คือตัวใหญ่แต่เดี๋ยวให้เบิ้งยาวๆเลยครับเบิ้งยาวเลยเพราะว่าผมบ่ได้ถ่ายเปิดราคาให้นะครับมื้อนี้เจ้าเพชรลือชัยนะครับ ตัวนี้ ล่าสุดได้รางวัลที่บรบือเนาะ
ครับได้แชมป์บรบือ
ได้แชมป์เลยนะครับจักเดือนไอติว
17 เดือนเต็มบางวันที่ 6ที่ผ่านมาครับ
17 เดือนตัวนี้ เอาตรงๆนะครับ เห็นตั้งแต่มือเพิ่นมา
ครับ
ซึ่งผมนี่ เห็นตั้งแต่มือเพิ่นมาแล้วส่วนสูงผมวัดตั้งแต่มือแรกผ่านไป2เดือนขึ้นประมาณ4ต่อเดือนนะครับ4เซนถึง5เซนต่อเดือนนะครับ2เดือนขึ้น9เซน
งานบรบือเสียต่อยังหลงครับเสียต่อจำบ่ได้เลย
โอ้
เสียต่อจำโตบ่ได้เลยครับ
มัน ขึ้น8-9เซนถือ
ครับ
ว่าสุดๆแล้วครับใน2เดือนนะ ได้ประมาณจักถ้วยแล้วไอ้ติวตัวนี้
เดี๋ยวนี้ได้หาถ้วยกับหนึ่งเกียรติบัตรครับ
ได้ที่หนึ่งบ่เคยได้ที่หนึ่งบ่
ได้แชมป์บรบือล่าสุดเนี่ยครับ
ได้แชมป์บอระบือมือเดือนที่แล้วละ
ครับ
นี่ ได้แชมป์แล้วแล้วก็อีก3ถ้วย
ครับ
3รางวัลครับ จักเดือนไอ้ติวตัวนี้
ตอนนี้17 เดือนเต็มบางวันที่6เมื่อกี้ครับ
ตัวนี้ผมเห็นตั้งแต่ที่ไปที่มาเลยครับเห็นตั้งแต่มองออกมาเลยตัวนี้พอผมถ่ายตั้งแต่มือแรกที่เพิ่นไปรับมาเลย
ไล่ข่าวกันนี่ดีครับ
ตัวนี้ที่ผมแปลกใจมากคือเรื่องพัฒนาการ งามงามแน่นอนแหละครับตั้งแต่มือแรกที่ซื้อนะ เพิ่นซื้อมาโอ้ยหลักแสนนะครับหลายแสนนะครับ แต่พัฒนาการที่ผมรับมาตั้งแต่มือแรกที่ถ่ายรูปไว้นะครับ2เดือนขึ้น9เซนนะครับ ซึ่ง โอ้บ่ธรรมดานะครับ2เดือน9เซน
ตอนนี้ใกล้จะ150แล้วครับ
เบื้องลำตัวเนี่ย แผ่นหลังเนี่ยตรงเลยครับ
ก็
ตรงเลย กระดูกแข้งขาใหญ่มาก พ่อเพิ่นตัวใดครับไอ้ติว
เจ้าไม่ครับ
เจ้าใหม่
ครับ
โอ้ครับ
ประวัติถามเสียต่อได้เลยครับช่วยตัว
เด็ดมากครับตัวนี้
แม่เป็นลูกดาวเหนือแต่ว่าเป็นสีเผือกครับ
แชมป์แล้วนะครับแชมป์งานบอระบือมาแล้วครับตัวนี้ ผมท่านได้ถ่ายบ่เขาบ่ได้ถ่ายจริงๆเต็มๆจักเทียเนาะ
ครับ
มีแต่ถ่ายรูป
ครับ
เดี๋ยวจะหาโอกาสมาถ่ายครับ เสร็จงานขึ้นบ้านใหม่เรียบร้อยทุกอย่างนะครับเดี๋ยวเราสิหากล้วยมาเปิดคือเก่า
ประมาณ จักอาทิตย์นี่แหละครับประมาณ ก็น่าจะได้เปิดครับ เอามาเปิดให้พี่น้อง
นี่ครับ เปิดแน่นอนครับสิถูกสิแพงไอ้ติวครับอันน้องแพมบ่เคยบังนะครับบ่เคยบัง
ครับ ครับ
เอามาฝากคือเก่าเพราะว่าก่อนหน้านี้ประมาณ5-6คลิปเนาะ
ครับ
ต้องบอกตรงๆว่าเราต้องขอบคุณ FC
ครับ
ที่เพิ่นติดตามเราก็ เพิ่นซื้อไปนะครับซื้อไปหมดเลย
ครับ
อันนี้คือที่เขาเก็บไว้เท่านั้นนะครับ
ใช่
เอาว่าเพิ่นที่หนึ่งแหละครับงานบอระบือครับ งานบอระบือล่าสุดนี่ครับ แต่ FC ครับปกติบ่ค่อยไลฟ์สดนะครับ นะเบิ่ง คือช่วงท้ายนะครับท้ายบน ม้วนดีนะครับเราเปิดบนเปิดล่างทอกันหมดเลยครับนี่ทอกันยิงยาวเลยไข่ทอกันพร้อมครับแล้วกระดูกแข้งขานี่ครับเบิ้ง ควายเผือกยักษ์โอ้หายากนะไอ้ติวเนาะ
ครับ
ตอนนี้ส้นสูงเท่าใดก่อน
เกือบ150แล้วครับ
ห้วย เอาบ่ต้องว่าหลายดอกประมาณจักไอ้เขียวคู่แรกสิบ่ได้อยู่ที่160
ได้ครับ แถว คู่แรกนี่เฮ็ดจั่งใดก็ได้ครับ150
นะครับสายประกวดสายควายยักษ์อันนี้ยักษ์ใหญ่บวกงามนะครับ การันตีโดยผลงานทางไอ้ สนามประกวดนะครับตากล้องไม่ได้เว้าเองนะครับเพิ่นการันตีโดยผลงานอยู่แล้วกรรมการเพิ่นตัดสินมาแล้วนะครับ
เอาลงนุ่มเพิ่นนี่เพิ่นสิใหญ่กว่าซุโต
หันสมัยก่อนนะหันสมัยก่อน ว่าเบิ่งส่วนสูงนะเรียบร้อยครับตัวนี้ถูกปัดไปสู่รุ่นใหญ่แม่นบ่ไอ้ติว
ครับ
ผู้เพิ่นเฮ็ดควายประกวดน้องแพมกับไอ้ติวเพิ่นเฮ็ดควายประกวดมาหลายปีครับ
กรรมการว่าเพิ่นสิประกวดงามได้อีกบ่โดน เพราะว่าเพิ่นสิไปทางยากหลายแล้วครับ
เอาตรงๆผู้เพิ่นประกวดนำกันเนาะพ่อแม่พี่น้องที่ประกวดนำกันเนาะ เพิ่นก็ต้องให้ไปสู่ควายยักษ์ควายใหญ่เนาะ
แม่น
จังซั่นให้มาสู่อายุนี่ก็ บ่ไหวครับเพราะว่าเพิ่นใหญ่แฮง นี่ครับ
เขาเพิ่นก็ต้องเปิดออก
สวัสดีทั้ง 20 ท่านครับ
ไปอยากไปทางยักษ์แล้ว
ไปติวเบื้องด้านข้างเนี่ยวนรถครับเพราะว่ามื้อนี้ต้องถือโอกาสขออนุญาตไลฟ์สดแล้วกันนะครับอาจจะบ่สวยคือจังกล้องใหญ่คือไทยนะครับเพราะวันนี้เขามาขึ้นบ้านใหม่ไอ้ติวนะครับ อยากมาเปิดควายมากๆครับจริงๆเนี่ยอยากถ่ายสู่มือเลยครับแต่จริงๆมันไอ้ติวหาควายยากกันบ่
ครับ
หายากมาก
ครับ
สวัสดีทั้ง20ท่านครับ เนี่ย ตากล้องกับบ่มีหม่องตีหรอกครับเพราะว่าเพิ่นถือการันตีด้วยรางวัลที่1งานบรบือนะครับ
แต่ว่ายืนจั่งใดก็ขาหน้าบ่ติดกันจักเที่ย
เฮ็ดจังไดเอาผู้ใดยืนติดได้เนาะเดี๋ยวตากล้องให้เบิ่ง
ผู้ใดยืนติดได้ผมให้เลยให้เงิน
คือเพิ่นเรื่องเอาวางตรงกันน่าจะหนาเนาะไอ้ติวเนาะวางตรงนะ เออเอาฮะเอาหันละครับ เนี่ย ช่วงหน้าเอิกครับช่วงไล่หน้าเอิก กว้าง กว้างบนกว้างล่างลงมาเลยครับ
คือจั่งคันดึงมาจั่งซี้ครับ ดึงมาจั่งซี้
บ่มีติด
ครับ
บ่มีติด
ว่าจะเอาโยกไปจั่งซี้ โยกไปจั่งใดก็บ่ติดครับนั่น ขาเพิ่นสิกางขาหน้าสิกว้างอยู่ตลอด
ไอ้ติวมีคนมาจีบไปให้ราคาไว้เท่าไหร่เอาขอราคาเพิ่นให้ไว้ก่อน
เขาเจ้าให้ไว้700,000กว่าครับ
700,000
ครับ
ใจเขาเนี่ยเอาตรงๆอยากเปิดเท่าไหร่
ใจน่ะเปิด1,200,000แต่ว่าต่อได้หลายเติบครับ
ตากล้องนะครับเท่าที่เอาตรงๆนะครับไอ้ติวน้องแพมเนี่ย ยุ่มกันมาโดน
ครับ
ทายควายมานำกันตั้งแต่ปั่นลงสนาม ตั้งแต่คลิปแรกจนณปัจจุบันนะครับ ผมว่าจักประมาณ 900,000 เพิ่นก็ขายครับ
ครับ
900,000 กว่าล้านหนึ่งน่าจะขายนะครับจังใดก็เข้ามาต่อเบิ่ง เปิดไว้นะครับ เอาว่าควายยังซี่นะครับ หลักล้านครับ แต่ว่าอย่าต่อได้อยู่ต่อได้อยู่ว่ามีคนมาให้ไว้ 700,000เนาะ
ต่อได้ครับ ครับ
ครั้งแรก เอาว่าซื้อ FC เฮามาให้ไว้ประมาณ500,000เนาะ
แม่นครับให้500,000
อันนี้จริงนะครับเพิ่นโทรหาผม
ครับ
ตากล้องบอกผมจริงครับเพิ่นโทรหาผมเพิ่นมาเอาบักผูเนาะ
ครับโตเขา
บักผูดำ แล้วเพิ่นโทรหาผมว่าพี่ต้น
ใหญ่
อันนี้บอกความจริงออก YouTube ได้นะครับ ต่อเท่าไหร่ดี สัก400,000 500,000จะขายไหมวะท่านต่อเลยครับ ผมบอกโทรไปต่อเลยนะครับ เพิ่นให้ไว้เท่าไหร่มื้อนั้น500,000หรือ450,000
มื้อนั้นตอนแรกมื้อเพิ่นมาซื้อตัวใหญ่น่ะเพิ่นให้ไว้450,000
สองตัวมัน900,000
ครับ
เพิ่นจะเอาไปพร้อมกัน900,000พร้อมใจนะครับ
แม่นครับ
ที่นี่น้องแพมก็คือว่าเนาะมันอนาคตเนาะ
ครับ
อนาคตก็เลยว่าขอไว้ก่อน ขอไว้ก่อนไปได้ถ้วยรางวัลที่หนึ่งแม่ครับ มันก็ต้องบวกราคาต่อแม่นบ่
ครับ
เวลา FC เนาะครั้งนั่นละที่โทรหาผมละ
ครับ
ขยับอีกหน่อยนึงครับ ขยับอีกหน่อยนึง <laughs> ขยับอีกหน่อยนึงครับ ขยับอีกหน่อยนึงแบ่งเลยครับ แบ่งเลย มีพ่อพันธุ์ดำยักไปแล้วนะครับ
ครับ
เผือกไปอีกตัวหนึ่งตัวนี้เลยครับ เด็ดแน่นอน นี่ครับ เด็ดแน่นอน โทรหาผมคุยกันนะครับ ผมบอกว่าบ่ต้องอยากอายต่อนะครับ มาต่อเราเพิ่นมาฮอดบ้านเลยนะครับ มาเบิ่งตัวจริงเลย
มาเบิ่งตัวจริงเลยครับเพิ่น
เว้ายามมื้อคืนยามมื้อเช้ามาเลยนะครับ
ครับ
นี่ครับ เด็ดมากนะครับ หรือสนใจตัวอื่นนะครับ ผู้ใดที่มีงบเท่าไหร่โทรมาหาน้องแพมได้นะครับ มีงบเท่านั้นเท่านั้น4-5 หมื่นมีบ่มีครับ มีครับควายทองกับมีครับน้องแพมเป็นควายประกวดมาอยู่แล้วครับ แต่ตัวนี้มื้อนี้ขอท้ายตัวเดียวก่อนครับ นี่ไล่สดเลยนี่ครับ หรือผู้ใดอยากเบิ่งตัวจริงกะมาที่บ้านหนองบัวเงินนะครับ
ครับ
ตำบลปางกูอำเภอโนนสัง จังหวัดหนองบัวลำพู เบอร์โทรยังก็ไอติว
064
064
243
243
8531ครับ
8531 มีงบเท่าไหร่โทรมาเบิ่งครับ
ครับ
น้องแพมเพิ่นเฮ็ดควายประกวดตั้งแต่อุ้ยหลายปีครับก่อนที่ตากล้องจะมาถ่ายควายเลยโดยซ้ำครับ เด็ดแน่นอนบ่ผิดหวังแน่นอนครับ โอเคครับฝากพ่อพี่น้องเข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจในการคลิปขอบคุณไอติวครับ
ครับขอบคุณครับ